เฮฮาแท้หม่องครูไก่แหมสวัสดีค่ะ ได้หยังกินเนาะจ้า
ยิ้มท่วมเหงือกแห้งกับอะไรครับพี่น้องเลย
อีหยังนั่นคือจะแซ่บแท้ยำลูกชิ้นติ
บ่ละตำบักฮุง
ตำบ่ ตำตินี่มันแม่นตำอยู่บ่แกงอ่อมลูกชิ้น
แม่น กะจิตำเนี่ยกูตำกับมือกูจะหีจะห่อ
ตำแบบใดตำแห้งได้ตำคอย <laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำครูไก่ค่ะพี่น้องเซาไข้แล้วบ่แม่
เลิศเลิศเลิศ
ข้อยก็ อาการคลุมเครือได้แต่ว่ากินยาแก้แพ้เอาก็เลยนอนบ่แต่ยังยัง
ยังเลือดลูก
นอนตากแดดแบบว่านี่แหมผู้ใดตกฉันแหมมาเข้าไปนอนแหม
เอา
ฉันเป็นไข้เลยแบบว่านี่อย่ามาเซาตื่นมาปลุกคิงปลุกหยัง
ฉันปลุกยายไก่ประมาณสามเทียนี่แหละ
ไล่อันมันไล่ประมาณสามรอบแบบว่านี้
ไปปลุกสามเทียนี่แหละแซ่บเนาะ
ใหญ่สามเจียคำพอดี
แม่นใหญ่สักแค่คำพอดี ตื่นขึ้นมาจังปวดตัวปวดหยังพี่น้องกินยาพารารัดไว้ก็หายแล้วค่ะตอนนี้กินแต่มื้อนี้ก็
ไฟมันรวม
ดื่มยาแก้แพ้มาจักหน่อย
จะหัวฟูหนาดำปื้อออกไปนะคะไฟระเบิด
กากหมูตำแตง
บอ
ป้าผู้ใดเอากุ้งมาฝากหรือจั่งใดนั่น
พัด
กุ้ง
พัดพัดอันนั้นขึ้นกันนะ
ปลากุ้งตัวใหญ่
กรุงซื้อบ่
เดี๋ยว
แม่เรามา
กูไก่ออกมาให้
แม่เรา
ป้าแม่ๆเพิ่นเอามาฝากพี่น้อง
บออัน
ขอบคุณนะคะกุ้ง
เฮียก่อนพัด บอ
ครูปอมาหรือยังวะ
นึกว่าประวานแล้วคืนนึกว่าแล้วกินข้าหาน
สั่งให้เอาของอยู่บ้านพักมาให้
เพื่อ
ตอนเลิกตอน
บ่แม่นมันสิกลับบ้านเก่าบอก
มื้อนี้มีสัญญาณสัญหยังอยู่บ่มื้อนี้นะบ่ทันได้เบิ่งอยู่
เส้นที่ว่าอื่นๆซ้ำกำปั้นนี่บ่เนาะเอาไปกินตอนเลิกเนาะพันวุ้นเส้นจากเส้นน้อยๆก็เหลือเส้นซ้ำกำปั้นทีเนี้ย
ซื้อซื้อแต่ยามมื้อแลงซื้อแต่ยามเลิกแต่มันหายากยามมื้อเช้า
ฮะ อาแบบเออได้สี่คลิปแล้วมื้อนี้พอแล้วเนี่ย
ป๊าก็ได้หลายแท้จ้า
ผู้ตดผู้ตลาดผู้ตลาดมันกันยางตะเวน
บ่หลับบ่นอนยามมื้อแลงมันยังตายยังตุยบัดนี้เออ
โอ้ย
ยอมหลับยอมนอนเขา
นอนอยู่เขานอนเขาตื่นสี่โมงครึ่งเขามาจัดของแล้วเขาก็ไป
ยามมื้อแลงมันยังตุย
มาเด้อพี่น้องมา
ทาย
ตายนอแตก
สวยของนำกันนะ
บ่ไหวดอกค่ะเพราะว่ากินยาแก้แพ้หลับบ่แต่ยังยัง
ป่านนี้กาปลูกเยสี่โมงเคืองเอาบอลลู
ตำบักแตงใส่หมูยอ
มื้อนี้คะแนนไล่อีกกัน
เนี่ย
บ่รอดค่ะมื้อนี้
อันนี้เขาคั่ว
ตำ
มัน
ไล่
หมูยอใส่บักแตงครับพี่น้อง
อะไรค่ะนอนอยู่เรื่องอาคารเลย
นอนเทิงอาคารด้วยกันคันคันไล่คือลาตายค่ะเพราะว่านอนหลับแรง
บอเมื่อนี้นะลืมตั้งนาฬิกากูก็เริ่มบริตื่นจนตื่นหาโมงครึ่งเนาะ
เมว่ามาปลูกหาโมงเกือบเพิง
ของฉันห้าโมงแล้วค่ะจนมืดแล้วค่ะคันเขาบ่ปลุกก็คือนอนตองซะละ
หาโมงยี่สิบมั้งเม
แซ่
หาโมง
ว่ามาปลูก
บแฮงพี่น้อง
ยี่สิบ
ฉันเบิ่งนาฬิกาอยู่ แม่นี่เอ้ยตื่นทัน
เขาจัดของกันเขาไปเลยแบบน้ำไปแบ่งเอาอยู่หันเดียว
ได้เปล่าลูกขึ้นมาตื่นมาอาบน้ำ
อามีตามสั่งร้านใดนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ดีเดย์อะไรก๋วยเตี๋ยว
นั่นไง
จะไปหามหนักมันจะถ่าย
ร้านเก่าบ่หมายถึงว่ามีตามสั่งพร้อมแม่นบ่
ตื่นมาจะไปหามหนักมันจะใช้ซองแพ็คกูไม่ไงว่าว่า
เอาเขาเอามาให้
แม่นบอก
จะดีก็ไปซื้อตัว
แม่นบอกเขาเอามาให้
เอาเขาได้กันทุกคนแหม
โอ้มันเจ้าภาพดีขนาดเลยขอบคุณเจ้าภาพเลย
คือว่าจั่งซั้นมีหยัง
น้ำก็เติมให้อาบน้ำจบดี
แม่นบ่
มีหอเลือดห้องน้ำ
ห้องน้ำกระจ้างมาให้เฉพาะแดนเซอร์เขา
เอานั่นห้องน้ำแดนเซอร์บ่นั่น
แม่ม
อ่า
ป๊าดคือปังแท้ฉัน
เพราะแดนเซอร์
ฉันนึกว่าห้องน้ำมันเป็นรุ่นห้องน้ำนึกว่าของทีมงาน
เปิดแอร์พร้อมค่ะถ้าเบิ้ง
ห้องน้ำเปิดแอร์พี่น้องป๊าดอยากกินก็สิได้กินของส้มๆเปรี้ยวๆตัวเนาะนั่งแบบสะใจตัวเนาะมีห้องน้ำส่วนตัว
บ่บ่
ห้องน้ำอาบได้บัดนี้รถถังบ่
น้ำอาบมันมีถังอยู่
มันมีทาง
ทางน้ำแบบเลิศ
อ๋อ
ทางน้ำแบบเลิศแบบว่าเติมตลอดค่ะว่าจะจมน้ำอยู่เนาะวันนี้เขามาเติมเลยดิ
ฉันไปนั่นแหมฉันไปซักยองผ้า
มันถึกน้ำแล้วมันบ่อยากนอนง่ายด้วยแบบนี้
อีหลีฉันยองผ้าเอา
โอ้ยไฟก็ได้
ใส่ไฟ
ไพ่ว่าว่าถึงนั่นแล้วบ่อยากนอนง่ายอีนี่
มันจะวางหัวลงโงยตุกหลด
ไปเนี่ย
ตักลำดวน
ลำดวนเสา
บ่หล่อนนั่นมันจะนิ่งรับโลดค่ะอีหลีมันจะนั่งอยู่รับโลดหล่อนนั่นอีหลี
อีหลี อยากหลับเลยคือลำดวนว่าแต่หัวตกหมอนนี่หลับโลดเฮาเลยจะมาคิดหยังแหน่
แม่น พอได้หัวตรงมาปุ๊บหลับเลย
เอาอีหลี
หลับเร็วเนาะหลับง่าย
นั่งนั่งอยู่บอลนะคือบ่มีคนนั่งนะครับคันหนูอันนั่งลงเลยคือไปเลยค่ะ
หลับง่ายเนาะเป็นคนหลับง่ายมัน
คนนี้อย่างตรงกัน
หลับเร็วอีหลี
ดีแล้วแม่น
นอนหลับง่ายกระโดดกระเดะ
มีอย่างคิดเนาะ
ข้อยนี่หลับยากข้อยหลับยากยากซั่วสิได้นอน
เอาไอ้ตัวสิคิดหยังนั่นคิดนั่นคิดนี่ตัวสิคิดโอ้ยมานานหลับเด้เนาะ
หนูก็ดิ้นไปดิ้นมาพอดีร้อนต้องได้ดิ้น
มีอยู่แต่แต่แต่มันก็คือว่าเด็กหน่อยเนาะมันก็จะมันก็บ่รู้จักคิดหลายดอกไปสิคือผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ยตายแล้ว
อุ๊ยตายแล้วผู้ใดเฒ่าอยู่นี่อยู่นำกันไผเฒ่าบูลลี่อีนี่บูลลี่เออ
ไปอยู่บ่เฒ่า
อุ๊ย
บ่อยากกินแซ่บบ่เนาะเขาเรียนหูศาสตร์กันแม่กับลูก
<laughs> สะท้อนจิตใจแม่บ้าๆแท้
ตายแล้ว
ก็ว่าเฒ่ามาหั่นนะ
อืม
บอกคือสิจม
บ่
จมแล้วใจก็จะขายแฟนเฒ่าคักเนาะ
ยอมรับความจริงอะลูกเอ้ย
ตำแตงบ่น่ะแบบว่าตำแตงใส่หมูยอ
อาจจะแต่คน
ต้องยอมรับความ
บ่
ตำหมูยอใส่บักแตงค่ะ
จริง
แต่
บักแตงเครื่องหน่วยหมูยอสามโล
ได้มาแต่ละหมูยอ
หมูยอครัว
เจ้าภาพเพิ่นเอามาให้
เจ้าภาพเพิ่นเอามาให้
เออเจ้าภาพก็ดีให้ดีเฮือน
ก็ดีแหละ
อยู่ครัวบ่
ดีดีดีมื้อนี้เจ้าภาพดี
แม่น มันเบิดแล้วติหมู
สิบ่เบิดจังใดตัวเองยุบใช่กันเดือซ้ำนี่
อันนั้นเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นเอาไก่มาให้ประมาณจักสามร้อยโลนี่แหละลายคัก
กับข้าวกับน้ำพี่น้อง
ไก่คือหมูบ่
หมู
กินง่ายอยู่ง่าย
ปลากุ้งตัวบักใหญ่
ว่าเป็นกุ้งนะครับพี่น้องกุ้งนะครับพี่น้อง
ผัดกะเพราทะเลมื้อเช้านี่กุ้งแหมกินเหม็นๆบ่
อืม
เหม็น
ข้อยนี่บ่ได้สั่งสั่งอันข้าวอั่น
ร้านเมื่อเช้าละเหม็น
บ่เลยเฮ็ดว่าซั่นว่ามันใส่สิขาดออก
เขาเอาให้
เนาะ
เป็นฟ้าวแล้ว
มันผัดใส่แต่บักพริก
แม่ยืมมอไซค์ไปร้านค้าหน่อย
เฮ็ดหน้า
ด่าติ
หน้าบึ้งใส่พวก
เออเฮ็ดหน้ายากๆใส่เฮานะ
แอปเฉิดแล้วก็
มันบ่
เออ
อืม
หามื้อมื้อ
เอา
กูไปห้องร้านค้าแล้วกาขี่รถตัด
แต่ว่านางเฮ็ดกับข้าวเร็วๆเนาะว่าซอยปุ๊บๆๆๆเดี๋ยวได้กิน
แต่ซูนว่าล่ะ ฮอดได้ค่าละขี่รถมาจอดปุ๊บครับ
แม่ค้าหยุมหัวกันเองแหมเมื่อวานอย่างเช้าเนี่ย
<laughs>
จ้างได้ขายดีบอกไม่จะได้
ขายดีแฮงเพิ่นบ่ได้นอนเนาะจนว่าฮอดพี่แหมฮอดแปดโมงเก้าโมง
ขายดีบ่ดีกับจนจักทำได้จนคนโกโก้อะจักโกโก้มาจากปีได้อะจะ
คุณต้องเก็บอาการสิเนาะเป็นแม่ค้าอะไรก็ช่าง
มาขายเนาะ
แม่น
คุณต้องเก็บอาการพี่น้อง
รู้ละอ่อนนะ
ข้างหน้ายังยากจัง
แซ่บบ่ กุ้งแซ่บบ่
แค่
แกแกแล้วกินเนี่ย แกแล้วจักตัวเนี่ยแจง
แล้วแล้วถามเป็นกุ้งแซ่บบ่นี่คืออยากแกะให้แล้วแกะให้แล้วกินแหน่ซั่นเดะเออ
บ่มือ
บ่ได้ตำน้ำ
มื้อละบ่
มือถือโทรศัพท์
จิ้ม
ว่างอืม
คือบ่วางไหนกัน
หึ
มือวางไหน
บออยากว่าตรงๆอยู่หักเท้าก็ว่าอ้อมไปก่อนแหละเนาะ
คือหาดเพิ่น
เฮียซะ ไม่สิบริกิ
แม่นี้มีบุญ <laughs>
<laughs> กูสวน
คือลองวะ
หนีดอกกูสิหัวกูแฮงไออยู่ จอบไม่ใช่ปอกกันได้เรามาไปสั่งเอาของมาให้
เอาล็อกเข้ามาพักบอก
แม่นเห็นว่าเขาบ้านพัก อันถามได้ซินะบ่ไม่เฮาเด่นในแชทกลุ่มนั่นมันสูนแท้เนาะฉันว่า บอดี้สั่งบอดี้ว่ามัน
บ่เป็นอย่างเดียวเป็นอย่างแกแล้ว
คอมแดนเซอร์เออ ค่ะพี่น้องคลิปนี้บ่มีหยังหลายค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะไทยอัน ทีมงานพวกพี่ๆพี่น้องเมืองค่ะพวกพี่น้องคิดฮอดผู้ไกล
เปล่าเดี๋ยวเดินไป
พี่ตอลาวาวาลำด่วนเนาะค่ะเนาะค่ะบ่มีหยังแล้วค่ะ
เอามีมีมีตาปลอมพร้อมบ่
ฮักแพงกันเด้อเก่าพี่น้อง
ตาปลอมพร้อมบ่
กินข้าวกินหยังนะคะนำกันค่ะบรรยากาศนี่แหละค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงยามหยัง สำหรับคลิปนี้ ขอลาพี่น้องเพียงคลิปนี้แล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะฝากเบิ่งคลิปจอนนี่ผู้เป็นกำลังใจให้จอนนี่ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับกด Subscribe ด้วยนะคะกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ถ่ายความเคลื่อนไหวของภายในวงให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะจอนนี่ฮักทุกๆคนเด้อค่ะ